สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่โลกครับ
กิจกรรมอาทิตย์สีเอ่อกิจกรรมเส้นทางสีแดง วันจันทร์ที่ เอ่อเดี๋ยวสักครู่นะครับ วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พวกเราเดินทางมาอ่าสักการะอนุสาวรีย์สมเด็จอ่าพระนเรศวรมหาราช นะครับ ที่จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็หลังจากนั้นพวกเราก็จะเดินทางไปที่เอ่อจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ที่อุตรดิตถ์เอ่อก็มีกิจกรรมที่พวกเราจะทำเอ่อหลายประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปสักการะอนุสาวรีย์ของพระยาพิชัยดาบหักนะครับ ขณะนี้ผมกำลังเก็บบรรยากาศของ การสักการะ
พูดตามนะข้าพเจ้า เส้นทางสีแดง ได้เดินทางมาถึงเมืองพิษณุโลก
ได้เดินทาง
และเข้าคารวะ
และเข้าคารวะ
องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ขอพระองค์ จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เส้นทางสีแดง
เส้นทางสีแดง
คนเสื้อแดง
คนเสื้อแดง
ตลอดจนประเทศไทย
ตลอดจนประเทศไทย
ให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป
ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
กลุ่มเส้นทางสีแดง
กลุ่มเส้นทางสีแดง
ขอพระองค์ได้ทรงปกปักรักษาประเทศชาติให้มีความมั่นคง ให้มีประชาธิปไตยเพื่อลูกหลานไทยในอนาคต
จะมีคนขอถ่ายรูป
มีคนขอถ่ายรูปครับ
ได้ครับ
ข้างหน้าผมเป็นพระคาถาบูชาองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช นมามิศิรสาพิมพัง พุทธญาณนเรศวร สัพพทุกขสเมตารัง สันติทังสุขทังสทาติ และที่เห็นอยู่ข้างหน้า เป็นพระแสงดาบนะครับซึ่ง มีจำนวนประมาณ พระแสงดาบแล้วก็รู้สึกว่าจะมี อาวุธปืนด้วยนะครับซึ่งเป็นปืนโบราณนะครับ และนี่ก็เป็น พระคาถาบูชาองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับยินดีมากเลยครับ
เป็นพระมาลา นะฮะแล้วก็มี พระภูษานะครับเครื่องประดับต่างๆ พระแสงดาว แล้วก็ นี่คือ ใบหน้านะฮะแล้วก็รูปปั้น ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช